สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามใน YouTube และใน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ครับ พาพี่น้องเฮามา สัมผัสวิถีอีสานอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับท่านได้ยินเสียงอะไรไหมที่มัน จิ้งโครงเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นี่คือตัวของจิ้งโครงนะครับทีนี้ผมมาดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะนี่เลยเสียม เอาไปขุดดิครับ <laughs> จะใช้ขุดไหมไม่ครับ เป็นช่วงหายามขึ้นแบบนี้ครับเขาใช้วิธีการ ใช้เสียมเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ในการปิดปากรู ของจิ้งโครงนะครับ ก็คือว่าในกรณีที่มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้วิธีก็คือใช้เสียมเนี่ยนะครับ ไปเสียบ ไปเสียบบริเวณ ที่อยู่หน้าหลุม ปึ๊บนะครับเพื่อไม่ให้จิ้งโครงวิ่งไปในหลุมนะนะครับ เอาละนะเดี๋ยวผมจะพาพวกเรานะครับไปดูวิธีการหาจิ้งโครงของผมเอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครหาแบบผมไหมนะครับ ไปมามาครับ อันนี้นะครับนี่คือต้นเสียงผมเห็นแล้วนะเห็นแล้วจิ้งโครงตัวนี้นะครับ ก็คือใช้วิธียังไงก็ได้ครับ มันหันหน้าไปด้านไหนก็ต้องอยู่ด้านนั้นนะนะครับ นะเรียบร้อย เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว ไม่ตายนะนะครับ ปึ๊บ น่าน นี่ครับง่ายวะ <laughs> ผมว่าง่ายนะ ดีกว่าเราไปหาตอนกลางคืนเอ้ยหาตอนกลางวันแล้วต้องไปขุดนะครับเสียเวลาครับ รอสักประมาณสักหกโมงหรือหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ส่งเสียงร้องนะครับในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะหนึ่งตัวผ่านไปครับ นี่ ครับจิ้งโครง ส่วนตัวนี้กล้วยผม อันนี้ คือหลักๆของผมจะเอาไป คือกล้วยของผมมันมีเยอะอยู่ประมาณ สี่ห้าหวีนะครับ ผมก็เลยว่าผมจะเอามาไว้ที่นี่สัก สักอันหนึ่ง เอาไว้ที่ไหนดีนะ คือ จะเอามาให้กับ กับกระรอกครับให้เขาได้กินนะครับจะมีกระรอกอยู่ที่บ้านผมนะประมาณสัก น่าจะมีมาสองตัวนะครับ ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ครับให้กระรอกเขาได้กินด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เอาไว้ให้กระรอกกินนะครับ เพราะว่า นี่ครับอ๋อเอาละ เดี๋ยวผมไปหาจิ้งโครงต่อก่อนนะ เดี๋ยวรอดูครับรอดูรอตามเสียงไปรอตามเสียงไปครับ ไม่ต้องขุดยากครับ นะ ไม่ต้องขุดยากเดี๋ยวเราไปหาตัวที่สองต่อนะครับเดินตามเสียงไปครับตามเสียงไป ต้องยางเสือ ยางยางแห้งครับมันติดตื้นนะครับ ค่อยๆยางไปครับหาตามเสียงไปเรื่อยครับ มองดูเสียงตามสาย <laughs> พลาดไปเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะร้องอีก เดี๋ยวรอก่อนครับ ตัวที่สอง นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ตามเสียงครับ ไล่ตามเสียงไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ยตื่นเสียงมอเตอร์ไซค์ เห็นแล้วครับนี่ แต่ว่าตื่นเสียงมอเตอร์ไซค์ว่ะ มอเตอร์ไซค์เหรียญแห้งปวดมาหัน เสียดายเสียดายเอาเอา หาตัวอื่นไปครับหาตัวอื่นไป
การหากินเช่นนี้นะครับเขาต้องอาศัยถึงความไว ทั้งความเร็วทั้งความแม่นยำฉะนั้นความเร็วเป็นของปีศาจครับ <laughs> ผู้ใดฉวยโอกาสได้ก่อนนี่คือเป็นผู้ได้เปรียบนะครับ เอาละนะครับตามเสียงอีกไหม ตามเสียงครับตามเสียงไป ปึ๊บ เรื่องก่อนครับมันยังไง ดูปะ ทันบ่ทันครับ โอ้มันอาจจะทันเด้อบัดนี้เด้อ อืม บ่ทันครับ มันมีปีศาจบ่เร็วโอ้ย อยู่นี่ครับนี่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 มองมันเนี่ย อ้าวว่าไงครับเอาไหมครับบ่เอาไหมจังหวะไม่ไม่ เอาจังหวะไม่จังหวะดีๆหน่อยหนึงโอเคครับ เห็นหมองมันแล้วแก้ตัวอีกครั้งครับมา แก้ตัวอีกทีนึงครับตัวเดียวเนี่ย ปั๊บ <laughs> เรียบร้อย ความเร็วเป็นของปีศาจ <laughs> หนึ่งเร็วสองต้องแม่นครับ ไปครับ พอได้อยู่ด้วยล่ะนะครับปัญหาลีก็ได้ นะครับมันเป็น เขาเรียกว่าวิธีการหากินแบบบ่ต้องออกแห้งแต่สำหรับผู้ที่ มีเวลานะครับหาขุดก็จะจะขุดยามเว้นอย่างนี้นะครับ เอาละนะก็ ให้ดูเป็น วิถีชีวิตครับเล็กๆน้อยๆครับของคนอีสานบ้านเฮานะครับ กับการหาจิโป่มยามมื้อคืนนะครับ จิ้งโครงนะครับจิ้งโครงนะครับนี่เห็นไหมครับ นะ วิถีอีสานครับ ก็ให้พวกเราติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปโอเคเดี๋ยวเอาไป แต่ที่ผมหาได้เนี่ยนะครับผมหาผมสิบ่กินได้พี่น้องเด้อนะครับ ผมสิบ่กินครับผมสิปล่อย ปล่อยกลับคืนธรรมชาตินะครับเพราะหยังครับ ต้องการอนุรักษ์ไว้นะครับ ต้องการอนุรักษ์ไว้นะนะครับไป นะครับไปแล้วนะปั๊บปั๊บไปแล้วครับ นะครับ นี่ตัวนะครับตัวนึงนะ นะครับ ก็จะปล่อยกลับคืนธรรมชาติเหมือนเดิมครับ นะครับ แต่คือถ่ายเนี่ยผมคือถ่ายให้ดูนะครับว่าการมาหาอยู่หากินนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับการหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานนะครับ วันนี้เนี่ยคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งครับ นะจะให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ขึ้นก่อนนะ นะครับ สมาธิให้ดีนะครับมือให้แม่นนะครับ เล็งไปที่รูของจิ้งโคงนะครับเบิ้งหูมันนะครับ การจับเสียมคือจับแบบนี้นะครับ ไป ให้ดูนะครับ นะครับ ความเร็วต้องเป็นของปีศาจครับ เบิ่งไว้ครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ หาง่ายก็ยากเว้นครับเพราะต้องไปขุดยาก <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ให้พวกเราได้ดูนะ สำหรับการหาจิ้งโคงนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมจะขออนุญาตปล่อยนะอันนี้ผมหาให้ดูแล้วนะส่วนใครจะไปหาเพื่อ ไปบริโภคเป็นอาหารก็สามารถหาได้นะครับเอาจากถุงไปทำเนี่ยก็ได้นะครับนะ โอเคนะผมปล่อยแล้วนะ อ่านะครับเดี๋ยวเขาจะหารูเขาเองนะครับ แล้วหนึ่งตัวนะครับ